สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันพระเนาะ เมื่อเช้าแอดก็ไหว้พระสวดมนต์นะคะ แล้วก็ไปปล่อยปลามา แอดก็นำบุญมา มาแบ่งปันนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของแอดด้วยนะคะ ส่วนผลงานในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเด่นล่างนะคะของแอดดั่งเม็ดทราย แล้วก็มีเลขประชานิยมค่ะ อาม่าให้ลาภนะคะ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับคู่บนล่างของอาจารย์เก้า ดับสิบบน สามดี แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ก็เรามาดูของอาม่าให้ลาภกันก่อนเลยนะคะ ผลงานแนวทางงวดนี้หลักสิบของเขานะคะ จะเน้นไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง ตัวเจาะสองตัวก็จะมีห้าหนึ่ง หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสี่ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ ห้าสาม ห้าหก ห้าห้า หนึ่งสาม หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งห้า เจาะข้อมูลชุดสามตัวก็จะให้สามห้าสอง แล้วก็สามหนึ่งสองนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วแอดไม่เจอข้อมูลของเขาเลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของทรัพย์เศรษฐีนะคะ ชุดนี้จะเป็นสิบหน่วยนะคะ บนของเขาก็ให้มาสามตัว แนวทางงวดนี้ก็ให้เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขเก้า อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นครบสามตัวบนของเขา แนวทางงวดนี้จะให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขเก้า อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นเด่นร้อยสิบหน่วยบนของเขานะคะ ก็จะให้เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสามค่ะ ใครชื่นชอบผลงานของทรัพย์เศรษฐีอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ T.W.C กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เจาะข้อมูลสองตัวพิกัดบนก็เข้าไปอยู่สำหรับ เก้าสิบ นะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างก็พลาดไปหลุดไป แนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะ เลขเด่นชุดบนของเขาจะให้เลขห้ากับเลขหก เจาะสามตัวจะให้หกห้าสี่ ห้าห้าสี่ สี่ห้าสาม ห้าหกห้า ห้าสามห้า แล้วก็สามหกห้า เจาะข้อมูลสองตัวจะมีห้าสาม หกสาม ห้าสี่ หกสี่ ห้าห้า สี่สาม แล้วก็ห้าหก ส่วนดับบนทุกหลักของเขาให้เลขเจ็ดนะคะ ข้อมูลชุดล่างตัวเจาะก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ส่วนดับล่างทุกหลักของเขาก็ให้เลขเจ็ดนะคะ ก็ตัวเน้นของเขาจะมีขีดเส้นใต้อยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ @หมิด นะคะ อันนี้จะเป็นชุดข้อมูลสองตัวพิกัดบนชุดเต็มค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ลองสามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณของ @หมิด ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของเลขประชานิยม อันนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาค่ะ จะให้เลขศูนย์ เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขแปด ตัวเจาะข้อมูลสองตัวของเขานะคะ ก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ก็เลขประชานิยมก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นเด่นบนล่างของ @ยืน แนวทางงวดนี้นะคะให้เลขเจ็ด ต่อมาจะเป็นเจาะชุดข้อมูลสามตัวพิกัดบนของเขาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดนี้ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้เลยนะคะ ก็แอดก็ขอบคุณของ @ยืนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ @ดั่งเม็ดทรายนะคะ ก็อันนี้จะเป็นชุดเด่นล่างของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออกหกศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างของ @ดั่งเม็ดทรายก็จะให้เลขสอง เลขหก แล้วก็เลขแปด ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาดูชุดเลขดับกันบ้างเนาะ ชุดแรกก็จะเป็นดับสิบบนนะคะ หลวงปู่ชัยหรือไม่น่ามาสิบบน แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขสาม ก็ผลงานงวดที่แล้วแอดไม่เจอก็เลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณของหลวงปู่ชัยด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับสิบบน สามดี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเจ็ดมา สลากออกหกเก้าศูนย์ หลักสิบออกเป็นเลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบน สามดี ของเขาให้เลขเก้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างของญ้ออินเตอร์ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสามมา สลากออกหกศูนย์ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของญ้ออินเตอร์ให้เลขสอง แอดก็ขอบคุณของญ้ออินเตอร์ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับคู่บนสิบชุดหรืออาจารย์หมวกขาวหรืออาจารย์เก้านะคะ แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ไม่ผ่านเนาะสลากออกเก้าศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่บนสิบชุดค่ะจะให้ศูนย์สาม หนึ่งหก สองเก้า สามสอง สี่ห้า ห้าแปด หกหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ อันนี้ของเขาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว ต่อมาจะเป็นดับคู่ล่างสิบชุด แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกหกศูนย์ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ล่างสิบชุดจะให้ เจ็ดเก้า แปดแปด เก้าเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่ สามสาม สี่สอง ห้าหนึ่ง แล้วก็หกศูนย์ ของเขาก็จะเป็นดับตรงๆเช่นเดียวกันนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนชุดมาสองคู่แอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ